ตอนที่สามสิบเอ็ด จังหวะที่ผ้าคาดเอวกำลังคลายออก องค์หญิงเอื้อมมือมาจับไว้ใช้ปลายนิ้วขาวเรียวยาวเกี่ยวชายทั้งสองข้างของผ้าให้ทบกันอีกครั้ง นิยมขัดกระจก องค์หญิงหัวเราะ ราวกับขันคำพูดของนาง มืออีกข้างยึดปลายคางจือๆไว้มั่น ในตาสีชาหลุบลงมอง หากข้านิยมจริงเล่า ไม่เช่นนั้นข้าจะคัดเลือกอนุให้ราชบุตรเขยด้วยตนเองไปใหญ่ และด้วยชาติตระกูลของเจ้าจะแต่งเข้ามาอยู่ในตำหนักได้อย่างไร จือจือผงะ องค์หญิงก้มหน้าลงช้าๆ ตอนนี้ใบหน้าของทั้งคู่อยู่ใกล้แสนใกล้ จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจของกันและกัน ขอเพียงองค์หญิงโน้มหน้าลงมาอีกนิดเดียวเท่านั้น ในที่สุดจือจือก็ยกมือขึ้นผลักอีกฝ่ายอย่างทนไม่ไหว แต่มือของนางถูกคว้าไว้ทันที ที่ถูกต้องบอกว่ามือทั้งสองข้างถูกองค์หญิงยึดไว้อย่างง่ายดาย แล้วจับไปตึงไว้เหนือศีรษะ แม่เมล็ดงาน้อยของข้าคิดจะหนีเสียแล้ว เมื่อครู่ยังพูดว่าสมัครใจอยู่เลยไม่ใช่หรือ องค์หญิงเอ่ยอย่างเนิบนาบแล้วปล่อยมือจากผ้าคาดเอวจือๆ สาบเสื้อคลุมชั้นนอกคลายออกทันที เผยให้เห็นเสื้อที่อยู่ข้างใน จือจือกัดริมฝีปากสีหน้าอัดอั้น คับอกคับใจที่ถูกข้าสัมผัสหรือ องค์หญิงลูบแก้มนางเล่น สัมผัสใต้ปลายนิ้ว ให้ความรู้สึกดี เสียจนอดจะหยิกเนื้อเนียนเบาๆไม่ได้ แล้วเค้นเสียงขึ้นจมูกดังหึ จือจือลองขยับมือก็พบว่าไม่มีทางเลยที่นางจะสลัดพันธนาการของฝ่ายตรงข้าม นางใคร่ครวญว่าหากตนถีบองค์หญิงจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ตายนะสิ จือจือล้มเลิกความคิดทันควัน ไม่ได้คิดจะหนีเพคะ เพียงแต่ เพียงแต่วันนี้หม่อมฉันมีระดู พูดจบนางก็ค่อยผินหน้าหนีด้วยท่าทางกระดากใจ องค์หญิงเงียบไปนาน ก่อนจะปล่อยมือนางออกแล้วตวัดตัวลุกขึ้นจากเตียงหันหลังให้ ออกไป จือจือยันตัวลุกขึ้น หือ น้ำเสียงของอีกฝ่ายเย็นชาประดุจน้ำแข็ง ต้องให้ข้าพูดซ้ำเป็นครั้งที่สองหรือ มิได้มิได้ หม่อมฉันทูลลาเดี๋ยวนี้แล้วเพคะ จือจือรีบลงจากเตียง ใส่รองเท้าลวกๆ แล้วผูกผ้าคาดเอวพลางวิ่งผิวออกไปอย่างรวดเร็ว ราวกับฝีเท้าทาน้ำมันก็มิปาน องค์หญิงที่ยังยืนอยู่ที่เดิม ใบหูแดงเรื่อ นานทีเดียวก็หัวเราะออกมา อย่างใจอ่อน ที่แท้ไม่ใช่กระต่ายน้อย แต่เป็นลูกหนูที่โกหกเป็นไฟต่างหาก พูดแล้วยกมือขึ้น สัมผัสเนียนลื่นยังเหมือนจะตกค้างอยู่ปลายนิ้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ เลี้ยงต่อไปก่อน เจ้าตัวพึมพำ จือจือถูกพากลับมาส่งที่ห้อง นางรู้ว่าเจวียนตันตายแล้ว แต่ต้องทำเป็นไม่รู้ ดังนั้นจึงถามด้วยท่าทางแปลกใจ เหตุใดเจวียนตันยังไม่กลับมาเสียทีนะ เผยหลันที่อยู่ข้างหลังถาม เจวียนตันหายไปหรือเจ้าคะ ใช่ เมื่อครู่ข้าไปอาบน้ำที่ห้องทรง เสร็จแล้วนางบอกว่าจะไปเอาของ ข้ารออยู่นานก็ยังไม่กลับมา ข้าเลยกลับออกมาก่อน ไม่รู้ไปเที่ยวเล่นหรืออย่างไร จือจือบ่น นางกำนัลหัวเราะ คงเป็นเช่นนั้นกระมังเจ้าคะ คืนนี้บ่าวจะให้สาวใช้อีกคนมารับใช้อีหนิงห้าไปพลางๆก่อน ขอบคุณแม่นางเผยหลันมาก ฝ่ายตรงข้ามส่ายหน้า มิได้เจ้าค่ะ บ่าวแค่ทำงานตามที่เจ้านายสั่งเท่านั้น อีเหนียงห้ารีบพักผ่อนเถิด แต่บ่าวขอเตือนอะไรไว้อย่าง ห้องทรงเป็นห้องที่ฮ่องเต้พระราชทานให้องค์หญิงด้วยพระองค์เอง นอกจากองค์หญิงแล้ว ใครก็เข้าไปใช้ไม่ได้ทั้งนั้น จือจือไม่นึกเลยว่าในบ่ายวันที่สามนางจะได้เจอไฉหลิง ไฉหลิงเจ้ามาได้อย่างไร สาวใช้คนสนิทก็ดีใจมากเช่นกันที่เห็นนาง องค์หญิงมีรับสั่งให้บ่าวมาเจ้าค่ะ เจวียนตันเล่า ไม่รู้สิ อาจถูกเรียกตัวกลับไปกระมัง จือจือผินหน้าไปอีกทางอย่างร้อนตัวนิดๆที่ต้องปลด มิน่าเล่าองค์หญิงถึงได้ทรงเรียกบ่าวมา ไฉหลิงกล่าว อันที่จริงนางสงสัยเกี่ยวกับเด็กชายที่ได้เจอในคืนนั้นอย่างมาก แล้วยังในตู้ห้องทรง เหตุใดถึงได้มีกลไกเช่นนั้น อีกทั้งเด็กชายรู้วิธีเปิดกลไก แต่กลับไม่ออกไป เด็กผู้นั้นเป็นใครกันนะ แต่ไม่ว่าจะสงสัยสักเพียงใด จือจือก็ไม่ได้เฉียดกายไปทางห้องทรงอีกเลย เท่าที่คิดทบทวนดู เรื่องนี้มีจุดน่าสงสัยหลายประการ เจวียนตันเคยปฏิบัติรับใช้องค์หญิง ไม่มีทางไม่รู้ว่าห้องทรงเป็นเขตหวงห้าม เหตุใดถึงยังให้นางเข้าไปอีก เพื่อยืมมือองค์หญิงฆ่านาง แต่นางมีความสำคัญอะไรถึงต้องฆ่าเล่า ข้อนี้จือจือคิดไม่ออก หลังเหตุการณ์ครั้งนี้ นางเพิ่มความระมัดระวังยิ่งกว่าเดิม นางคิดดีแล้ว ขอเพียงไม่ออกจากตำหนักกุยหยางย่อมไม่เกิดเรื่อง เช่นนี้ชีวิตนางก็จะไม่ตกอยู่ในอันตราย เจ้าเป็นอนุของราชบุตรเขยหรือ จือจือคุกเข่าอยู่บนพื้นอย่างสงบเสงี่ยมไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง ทูลพระชายา ใช่เพคะ องค์หญิงมีสายเลือดพวกหูเพราะซูกุ้ยเฟยเป็นชาวหู ดวงหน้าสวยสดงดงามของมารดาละม้ายคล้ายคลึงกับผู้เป็นลูก เพียงแต่มีเอกลักษณ์แตกต่างจากชาวฮั่นชัดเจน เป็นต้นว่าเบ้าตาลึก ดวงเนตรลึกลับราวกับบรรจุดวงดาวไว้ได้ แต่ชาวหูแก่ตัวเร็วแม้จะบำรุงความงามเป็นอย่างดี รูปร่างหน้าตาของซูกุ้ยเฟยก็ยังส่งสัญญาณโรยราออกมาค่อนข้างชัดเจนเปลือกตาหย่อนคล้อย หางตาย่นเป็นริ้ว ทว่าแค่ดูจากตอนนี้ก็บอกได้แล้วว่า ในวัยสาวสคามซูกุ้ยเฟยงดงามชวนตะลึงลานเพียงใด ฟ้าเพิ่งจะเริ่มมืดจือจือก็ถูกเรียกตัวไปเข้าเฝ้า นางคุกเข่าอยู่บนพื้นมาโดยตลอดตั้งแต่ต้น ซูกุ้ยเฟยผู้สูงส่งและงดงามก็ยังไม่มีท่าทางจะบอกให้นางลุกขึ้น ลูกข้าช่างเหลวไหลเหลือเกิน ตัวเองแต่งงานกับราชบุตรเขย กับรับอนุมากมายหลายคน มิหนำซ้ำยังมีอนุที่เป็นสามัญชน หญิงสูงศักดิ์หัวเราะเนิบๆที่ได้มาตำหนักแปรพระราชฐานคานี้เป็นเพราะเจ้าขอราชบุตรเขยอย่างนั้นหรือ จือจือหลุบตา ทูลพระชายา มิได้เพคะ หือ ซูกุ้ยเฟยทำท่าประหลาดใจ เช่นนั้นก็แปลกมีอนุถึงสี่คน เหตุใดจึงพาเจ้ามาคนเดียว ทูลพระชายา หม่อมฉันก็ไม่ทราบเพคะ ซูกุ้ยเฟยเค้นหัวเราะดังหึ แล้วพูดกับนางกำนัลอาวุโสข้างตัว ดูสิสตรีเดี๋ยวนี้เก่งกาจนักสมัยที่ข้ายังเป็นแค่ไฉเหลิน ต้องอ้อนวอนสารพัดวิธีกว่าฮ่องเต้จะมีพระมารดาให้ตามเสด็จมายังตำหนักแปรพระราชฐาน นี่อนุคนหนึ่งกลับได้มาทางที่ไม่ได้ขอด้วยซ้ำ หมัวมัวผู้นั้นตอบ พระชายาทรงมีฐานะสูงศักดิ์ ยายต้องลดองค์ไปเปรียบกับไพร่สามัญชนด้วยเล่าเพคะ นางก็แค่ใช้เล่ห์มารยานิดๆหน่อยๆเท่านั้น ดวงเนตรของซูกุ้ยเฟยไหววูบ น่ากลัวว่าจะไม่ใช่เล่ห์มารยานิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะสิ เพราะนอกจากจะกล่อมราชบุตรเขยแล้ว ยังกล่อมซินฟางของข้าได้ด้วย ในประโยคหลัง น้ำเสียงของเจ้าตัวคล้ายจะเป็นขุ่นมัวคล้ายไม่พอใจ คราวก่อนถูกข้าบ่นว่าแค่ไม่กี่คำเท่านั้น เจ้าลูกคนนี้ก็ทำบึ้งตึงใส่ข้า กระทั่งคำว่าเสด็จแม่ยังไม่ยอมเรียก ข้าผิดหรือที่ต่อว่านาง ในเมื่อลูกถึงกับฆ่าคุณชายชื่อดังของเมืองหลวงไปหลายคนเพื่ออนุคนหนึ่ง หากเสด็จพ่อของนางทรงทราบเข้า เชื่อว่าจะต้องกิ้วขนาดใหญ่แน่ พูดมาถึงตรงนี้ซูกุ้ยเฟยก็ทำท่าช้ำใจ ถึงกับยกแพรพกขึ้นมาซับหัวตา ลูกที่ข้าเลี้ยงช่างอกตัญญูแท้ๆ พระชายา หมัวมูรีบปลอบโยน ระหว่างพระชายากับองค์หญิงไม่มีความบาดหมางใดๆเลยเพคะ องค์หญิงก็แค่กิ้วเท่านั้น ไว้รอให้พระอารมณ์เย็นลงเมื่อไหร่ ก็เสด็จมาขอรับโทษจากพระชายาเอง ซูกุ้ยเฟยพูดอย่างหดหู่ ขอให้เป็นเช่นนั้นจริงเถิด หมัวมัว เด็กนี่ข้ายิ่งมองยิ่งไม่ถูกชะตา ไล่ออกไปเสีย เพคะ ช้าก่อน สายตาของซูกุ้ยเฟยตวัดกลับมาอยู่บนเรือนร่างจือจืออีกครั้ง จับจ้องเด็กสาวที่คุกเข่าอยู่บนพื้นชั่วอึดใจ ว่ากันตามจริง ลูกนางพบเห็นหญิงงามมาน้อยเสียเมื่อไหร่กันเล่า เหตุไฉนถึงได้ถูกใจหญิงสามัญชนต่ำต้อยคนหนึ่งได้ หมัวมัว ส่งตัวเด็กคนนี้กลับไปเสีย ซินฟางจะได้ไม่โมโหขึ้นมาอีก ซูกุ้ยเฟยลุกยืนขึ้นด้วยการประคองของนางกำนัล ข้าเพลียแล้ว ฮ่องเต้คงไม่เสด็จมาแน่ เข้านอนเร็วหน่อยแล้วกัน จือจือถอนหายใจอย่างโล่งอก ตอนถอยออกจากประตูตำหนัก นางอดเงยหน้าขึ้นมองไม่ได้ ผีที่เมื่อครู่เกาะอยู่บนเก้าอี้หายไปแล้ว จือจือรู้สึกขนพองผยองเกล้าตั้งแต่ย่างเข้ามาข้างในที่แห่งนี้ พอเหลือบตามองขึ้นมองซูกุ้ยเฟย ก็เห็นผีน้อยตนหนึ่งเกาะอยู่บนบ่าอีกฝ่าย จือจือรีบก้มหน้าต่ำไม่กล้ามองมาก นานเต็มทีแล้วที่นางไม่ได้เห็นผี แกล้งทำเป็นไม่เห็นต่อไปแล้วกัน พอก้าวออกมาจากห้องแห่งนั้น ความรู้สึกขนพองพยองเกล้าถึงค่อยสลายไป จือจือกับตำหนักกุยหยางกับคนของซูกุ้ยเฟย เดินไปได้ครึ่งทางก็เจอคนอื่น หมัวมัวกับนางกำนัลที่เดินนำอยู่ข้างหน้าคุกเข่าลงก่อน จือจือเห็นแล้วจึงคุกเข่าตามบ้าง ถวายบังคมรัชทายาท เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา ตามด้วยเสียงทุ้มนุ่มของบุรุษหนึ่ง ลุกขึ้นเถิด จือจือลุกตามคนอื่น เสียงบุรุษผู้นั้นดังขึ้นมาอีก เอ๊ะ นี่ใครกัน เหตุใดข้าจึงไม่เคยเห็นมาก่อน หมัวมัวที่ยืนอยู่ข้างหน้าตอบ ทูลรัชทายาท นางเป็นอนุของราชบุตรเขยเพคะ พระชายาเรียกตัวมาตรัสถาม ตอนนี้หม่อมฉันกำลังจะพาไปส่งที่ตำหนักกุยหยาง อ้อ อย่างนี้เอง ดูเหมือนชายหนุ่มจะนึกสนใจขึ้นมา เงยหน้าให้ข้าดูสิ จือจือชะงัก ก่อนจะเงยหน้าขึ้นช้าๆ เมื่อทำอย่างนั้นถึงเห็นว่ารัชทายาทรูปร่างหน้าตาอย่างไร เทียบกับองค์หญิงแล้ว รัชทายาทผู้นี้หน้าตาธรรมดาไม่มีสิ่งใดโดดเด่น อายุราวสามสิบ ดวงตาไม่เล็กไม่ใหญ่ ผิวไม่ดำไม่ขาว ไม่ว่าจะมองอย่างไร ก็มีรูปลักษณ์สามัญอย่างสุดแสน แววตาของรัชทายาทไหววาบเมื่อเห็นหน้าของจือจือถนัดตา ก่อนจะยิ้มเก่าๆ เจ้าหยิวหยางผู้นี้ช่างมีดวงเรื่องหญิงงามจริงๆ พูดจบประโยคก็ก้าวขาเดินต่อไป ข้าราชบริพารหลายสิบคนที่อยู่ข้างหลังรีบตามไปติดๆ น้อมส่งรัชทายาท ตุบตุบตุบ ทุกคนทิ้งตัวลงคุกเข่าอีกครั้ง จวบจนร่างของรัชทายาทลับสายตาไปโดยสมบูรณ์แล้ว จือจือถึงลุกขึ้นได้ หมัวมัวที่อยู่ข้างหน้าหันมามองนางด้วยสายตาข่มขู่ หลินซื่ออยู่ในวังหลวงจะทำตัวเหมือนอยู่ข้างนอกไม่ได้ วังหลวงไม่มีที่สำหรับนางจิ้งจอกหรอกนะ จือจือก้มหน้าเงียบๆ หมัวมัวกล่าวถูกแล้วเจ้าค่ะ ผีตนนั้นนางจะถือเสียว่าไม่ได้เห็น ส่วนพวกคนในวังช่างน่ารังเกียจเสียเหลือเกิน หึ เพิ่งจะเดินมาถึงตำหนักกุยหยาง จือจือก็เห็นเผยหลัน ฝ่ายนั้นปี่เข้ามาเมื่อเห็นพวกนาง ทรงหมัวมัวเหตุใดจึงมาด้วยตัวเองล่ะเจ้าคะ หญิงสูงวัยยิ้มแต่ปาก ข้ารับพระสาวนีของพระชายาให้พาหลินซื่อมาส่งนะสิ เผยหลันยิ้มตอบ ลำบากทรงหมัวมัวแล้วจริงๆ จากนั้นก็ล้วงถุงเหอเปานูนตุงจากในแขนเสื้อมายัดใส่มืออีกฝ่าย หมัวมัวรับไว้ไปดื่มชานะเจ้าคะ เปลือกตาของทรงหมัวมัวกระตุกเล็กน้อย ทว่ากระดันถุงเหอเปากลับไป ทำอะไรของเจ้า ข้ายังต้องกลับไปถวายรับใช้พระชายา ขอตัวก่อน จวบจนหมัวมัวผู้นั้นเดินจากไปแล้ว เผยหลานถึงค่อยหันมาคำนับจือจือ คารวะอีเหนียงห้า อีเหนียงห้าหิวหรือยังเจ้าคะ โรงครัวเล็กเก็บอาหารไว้ให้ท่านแล้ว คืนนั้นผ่านไปโดยสวัสดิภาพ ครั้นพอเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นไฉหลิงก็ปลุกจือจือจากห้วงนิทรา อีเหนียงห้าตื่นเถิดเจ้าค่ะ ราชบุตรเขยรอท่านอยู่ข้างนอก จือจือถามอย่างงัวเงีย ใครนะ ราชบุตรเขยเจ้าค่ะ นางลืมตาขึ้นข้างหนึ่ง ปิดลง จากนั้นก็ลืมตาขึ้นอีกข้าง แล้วปิดลงใหม่ มาทำไมกันนะ เห็นว่าจะพาอีเหนียงห้าไปขี่ม้าเจ้าค่ะ จือจือดีดตัวผึ่งขึ้นมานั่งบนเตียง พลางกระพริบตาปิบๆ พาข้าไปขี่ม้า ไฉหลิงพยักหน้า เจ้าค่ะ อีกทั้งยังจุงยำหิมะขององค์หญิงมาเพื่อการนี้ด้วย คราวนี้จือจือตวัดตัวลงจากเตียงดังฟุบ ไฉหลิง เร็ว น้ำเหล้า ข้าจะล้างหน้า ช้าหน่อยเจ้าค่ะอีเหนียงห้า ระหว่างที่นางกำลังหวีผม สาวใช้คนหนึ่งก็เข้ามา คารวะอีเหนียงห้า ราชบุตรเขยเตรียมชุดขี่ม้าไว้ให้เจ้าค่ะ อีเหนียงห้าปลดเปลี่ยนเป็นชุดนี้ด้วย เอาวางไว้ จือจือบอก แล้วหันไปพูดกับสาวใช้ประจำตัว ไฉหลิง รวบผมข้าขึ้นมาให้หมดเลย เอาให้คล้ายๆจอมยุทธหญิงในหนังสือนะ ไฉหลิงกั้นหัวเราะ อีเหนียงห้าไม่รู้เรื่องหนังสือไม่ใช่หรือเจ้าคะ จือจือตอบอย่างขึงขัง ข้าฟังมาจากนักเล่าเรื่องนะสิ จอมยุทธหญิงแต่ละคน องอาจผ่าเผย มีดาบแค่เล่มเดียวก็ฟันศัตรูจนลาดแหลกและ สาวใช้สูดหายใจเฮือก ดวงตาฉายแววพลันเพลิง น่ากลัวถึงเพียงนั้นเชียว ผู้เป็นนายพยักหน้า ถูกต้อง ความจริงสมัยเด็กๆข้าอยากเป็นจอมยุทธหญิง เพียงแต่ เพียงแต่อะไรหรือเจ้าคะ พ่อข้าไม่มีเงินจ้างอาจารย์มาสอนวิชายุทธให้ข้านะสิ ไฉหลิงกั้นยิ้มตรงมุมปาก นางสางผมให้จือๆ แล้วรวบผมขึ้นมาตึงไว้ทั้งหมด ด้วยรัดเกล้าหยก ก่อนจะวาดดอกไม้สีแดงสดไว้ตรงหว่างคิ้ว เพื่อแต่งแต้มความอ่อนหวานแบบสตรี สุดท้ายก็หยิบต่างหูหยกสีเดียวกับรัดเกล้ามาใส่ให้ จือจือไม่สนใจรูปโฉมของตนเอง ซ้ำยังคอยเร่งสาวใช้ให้เร็วขึ้น ราชบุตรเขยส่งชุดขี่ม้าสีแดงอมส้มมาให้ ไฉหลิงเห็นเจ้านายใส่ก็แอบหัวเราะ แล้วถูกจือจือเห็นเข้า หัวเราะอะไรของเจ้า ข้าใส่แล้วน่าเกลียดมากเลยหรือ มิได้เจ้าค่ะ บ่าวแค่รู้สึกว่าอีเหนียงห้าใส่ชุดนี้งามมาก แต่ก็ดูวังท่ามากเช่นกัน วังท่ามากจริงๆนั่นสิ สาวใช้ที่เอาชุดมาให้แค่เหลือบมองแวบเดียวก็หน้าแดงฉาน ใจเต้นตึกตักอย่างห้ามไม่อยู่ อีเหนียงห้าคนนี้จะทรวดทรงดีเกินไปแล้ว จือจือไม่รู้ตัวเลยสักนิด พอใส่สนับข้อมือเสร็จก็ออกจากห้องไป ราชบุตรเขยยืนอยู่ตรงหน้าลาน พอได้ยินเสียงดังขึ้นข้างหลังก็หันมามอง วันนี้เขาสวมชุดขี่ม้าเช่นกัน เพียงแต่เป็นสีม่วงอมเทา ชุดขี่ม้าช่วยขับเน้นรูปร่างสูงโปร่งสมส่วนของเจ้าตัวให้ดูหยิ่งผยอง ทรงสง่าเนื่องจากเป็นชุดเอวสูง ท่อนขาจึงยิ่งดูยาวชะลูด ดวงหน้าหล่อเหลาคมสันมองเห็นเด่นชัด เพราะรวบผมมัดทั้งศีรษะไม่ต่างจากนาง เขาถือสายบังเหียนม้าสีน้ำตาลเข้มอยู่ในมือ พอจือจือเดินออกมา ในตาคมก็สำรวจมองนางทั้งตัว ก่อนจะเม้มปาก ใครเป็นคนเตรียมชุด สาวใช้ผู้หนึ่งก้าวออกมาตอบอย่างระมัดระวัง เรียนราชบุตรเขย บ่าวเป็นคนเตรียมเจ้าค่ะ ไปหาชุดที่หลวมกว่านี้หน่อย ไม่สิ หลวมกว่านี้เยอะๆเลยยิ่งดี เขาสั่งด้วยสีหน้าราบเรียบ จือจือเดินเข้าไปหา ยังไม่ทันย่อกายคารวะก็ถูกเขาตึงตาใส่ ใครให้เจ้าออกมา แต่นางสะดุ้งโหยง ทว่าไม่มีโอกาสจะพูดต่อจนจบประโยค ราชบุตรเขยก็สั่งเสียงเย็นเสียก่อน กลับเข้าไปเรือนเสีย ชุดนี้อัปลักษณ์เหลือทน อืม จือจือเม้มปากเดินกลับเข้าไปข้างใน ช้าก่อน เขาเรียกนางไว้ ทันทีที่จือจือหันกลับมา มือใหญ่ข้างหนึ่งก็เอื้อมมาลูบระหว่างคิ้วนาง นี่อะไร เอาไว้ผนึกผีอย่างนั้นหรือ จือจือหลับตากัดฟันแน่น จบจนฝ่ายตรงข้ามดึงมือออกจากหน้าผากนาง ราชบุตรเขยมองดอกไม้สีชาติที่ถูกตนถู จนเหลือแค่รอยแดงๆแล้ว พยักหน้าอย่างพออกพอใจ เอาล่ะ ทีนี้กลับเข้าเรือนไปได้แล้ว ไม่นานนักก็มีคนนำชุดขี่ม้าชุดใหม่มาให้ จือจือเปลี่ยนชุดแล้วขมวดคิ้ว แค่เสื้อนางยังต้องพับแขนขึ้นมาหลายทบ กางเกงยิ่งไม่ต้องพูดถึง สุดท้ายนางจึงต้องแสดงฝีมือ โดยพับขากางเกงขึ้นมาทบแล้วทบเล่า ก่อนจะใช้ด้ายเย็บ แล้วทำแบบเดียวกับแขนเสื้อกระนั้นก็ยังหลวมไปอยู่ดี จือจือถอนหายใจเฮือก แล้วถามไฉหลิงที่ยืนอยู่ข้างๆ อย่างอ่อนอกอ่อนใจว่า ราชบุตรเขยจะพาข้าไปขี่ม้าจริงหรือ สาวใช้ปลอบโยน แน่นอนสิเจ้าคะ จือจือมองเครื่องแต่งกายตนเอง แบบนี้จะขี่อย่างไรเล่า ครึ่งชั่วยามให้หลัง ความคาดหวังของจือจือถูกตอบสนองด้วยการได้ขึ้นมานั่งบนหลังลา แอะ เจ้าลานั้นร้องออกมาทีหนึ่ง จือจือรีบเบี่ยงท่อนไม้ที่ถืออยู่ให้มันกินหัวผักกาดได้ ราชบุตรเขยขี่ย่ำหิมะขององค์หญิง เยี่ยงย้อเคียงคู่นางช้าๆ เป็นอย่างไรคุ้นกับการขี่ลาหรือยัง จือจือหันไปยิ้มให้คนถามอย่างอ่อนหวาน เรียนราชบุตรเขยคุ้มมากแล้วเจ้าค่ะ พูดจบนางก็แอบมองย่ำหิมะ มันสวยงามสง่าเหลือเกิน เท้ากับหางเป็นสีขาวโพลน มีหน้าเล่าถึงได้ชื่อว่าย่ำหิมะ ทว่าดูเหมือนมันจะอารมณ์ไม่ดีนัก ถึงได้พ่นลมหายใจใส่เจ้าลาของนางตลอด แต่ไม่ว่าจะเป็นม้าตัวใด หากรู้ว่าต้องลดความเร็วของตนเพื่อให้ลาตัวหนึ่งวิ่งทัน ก็ต้องโมโหอยู่ดีกระมัง จือจือหัวเราะคิก ราชบุตรเขยมองนาง ไม่เอาไหนจริงๆ ขี่ลายังเบิกบานได้ถึงเพียงนี้อีกหรือ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ